วันนี้นะคะ จะพาทุกคนมาเปิดประตูแห่งความมหัศจรรย์ในชีวิตนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาตลอดสาย โดยที่ไม่สามารถอธิบายได้นั่นเองนะคะ ชีวิตมหัศจรรย์คืออะไรนะคะ อาจจะฟังดูแล้วอาจจะเหนือธรรมชาตินะคะ แต่จริงๆแล้วสามารถอธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆเลยนะคะ ชีวิตมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยสิ่งดีๆ ทั้งที่มองเห็นได้ และมองไม่เห็น เหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่าง ไปเจอกับโอกาสดีๆ คนดีๆ ประสบการณ์ที่ตรงใจเรา โดยที่บางครั้งเราไม่ได้พยายามหนักเลยด้วยซ้ำไปนะคะ ตัวอย่างของชีวิตมหัศจรรย์เป็นแบบนี้หรือเปล่าคะ ลองสังเกตดูนะคะ นึกถึงใครบางคน แล้วเขาก็โทรมา หรือได้รับข่าวดีโดยที่ไม่คาดคิด บังเอิญไปเจอหนังสือ คนที่ตอบคำถามในใจเราได้พอดีเลย ทำสิ่งที่รักและมีคนเห็นคุณค่า สนับสนุนแบบไม่รู้ตัวนั่นเองค่ะ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นจะได้ยังไงนะคะ ชีวิตมหัศจรรย์นะคะ จะเริ่มจากการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ไม่ปิดกั้นตัวเอง ด้วยความกลัวหรือความเชื่อเก่าๆ การมีพลังชีวิตดีๆ เช่น ความรู้สึกขอบคุณ ความศรัทธา ความเบิกบาน หรือการทำสิ่งที่สอดคล้องกับหัวใจของตัวเอง เมื่อเราทำสิ่งที่ใช่ เราก็จะอยู่ในคลื่นความถี่ที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เปรียบเทียบง่ายๆเลยนะคะ เหมือนเราหมุนคลื่นวิทยุให้ตรงช่อง เราคลื่นชัดเสียงดีๆ ก็ไหลเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ ชีวิตก็เช่นกัน ถ้าเราปรับใจให้สอดคล้องกับสิ่งดีๆ ประตูแห่งความมหัศจรรย์ก็จะเปิดออกมานะคะ นี่เป็นสิ่งดีๆนะคะ คำย้ำจิตชีวิตมหัศจรรย์นะคะ ฉันเปิดรับความมหัศจรรย์ในทุกวัน ด้วยหัวใจที่ศรัทธาและเบิกบาน ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ไหลมาง่ายดายและพอดี จักรวาลรักฉัน สนับสนุนฉัน และมอบสิ่งดีๆให้ฉันเสมอ ทุกสิ่งกำลังจัดเรียงเพื่อให้ฉันเจอเรื่องราวมหัศจรรย์ในเวลาที่เหมาะสม ฉันเชื่อในความมหัศจรรย์ และความมหัศจรรย์ก็เชื่อในฉัน วันนี้จะเต็มไปด้วยความรัก ความโชคดีและปาฏิหาริย์ที่งดงาม เมื่อฉันรักตัวเอง โลกทั้งใบก็ตอบกลับด้วยความรักเกินคาด สิ่งที่ฉันต้องการกำลังเดินทางมาหาฉันอย่างอ่อนโยนและมหัศจรรย์ ฉันมีชีวิตที่ลื่นไหล เบาสบาย และเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ฉันคือประตูแห่งความมหัศจรรย์ ทุกลมหายใจของฉันคือพลังแห่งการเปลี่ยนแปลง และนี่ก็คือเป็นสิ่งดีๆที่จะมอบให้กับทุกคนนะคะ เรามาเปิดรับความมหัศจรรย์เข้ามาในชีวิตกันค่ะ โชคดีนะคะ และยินดีกับคนที่มาเจอคลิปนี้ด้วยค่ะ